สิบสาม เดือนนะครับพี่น้องครับเป็นลูกของพ่อไหนครับ
ลูก SK ห้าสองศูนย์ครับ
แม่ลูกไอ้มดแดงครับพี่น้องครับนี่แหละทายาทของไอ้มดแดงผู้ใดอยากจะเอาไปต่อยอดนะครับอ่าเป็นลูกผสมนะครับพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้กะสิพาพีพาน้องนี่อ่ามาเบิ้งนะครับพี่น้องครับมาเอา งัวงามนะครับพี่น้องครับซึ่งตัวนี้นี่จะเด่นในเรื่องของลักษณะของเม็ดสีนี่แดงเข้มแดงทั้งตัวแดงใหม่เลยเด้อครับพี่น้องครับอ่าก่อนอื่นผมก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนก่อนนะครับว่าอยู่นี่คืออ่าคุณต้าฟาร์มนะครับพี่น้องครับบ่ได้มาอ่าหลายเดือนแล้วครับพี่น้องตั้งแต่อ่า มีโรคระบาดเข้ามานะครับพี่น้องครับวันนี้คุณต้านี่ก็ มีงัวงามๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับพี่น้องครับกะมาเบิ่งกันว่าตัวนี้นี่ เพิ่นจะเปิดจองอยู่ในคาโตเท่าใดนะครับพี่น้องครับเห็นสีงามๆแบบนี้นะครับอ่านี่นะครับก่อนอื่นก็ต้องไปพูดคุยทักทายกับทางคุณต้าฟาร์มก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า
คุณต้าฟาร์มครับ
ครับผมเอา เมื่อนี้งัวที่มีมาให้พี่ให้น้องตัวนี้นะครับถามในงัวตัวนี้อายุจักเดือนละครับ
อายุสิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนนะครับพี่น้องครับเป็นลูกของพ่อไหนครับ
ลูก SK ห้าสองศูนย์ครับ
แม่ลูกไอ้มดแดงครับพี่น้องครับนี่แหละทายาทของไอ้มดแดงผู้ใดอยากจะเอาไปต่อยอดนะครับอ่าเป็นลูกผสมนะครับพี่น้องเด้ออ่านี่บ่ท่านได้จด F เป็นบ่ครับ
บอครับลูกผสมครับ
ลูกบ่ท่านลูกผสมแต่ว่าบ่ท่านได้จด F นะครับผู้ใดอยากจะเอาไปจดก็ได้เป็น
ครับ
เอฟ หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่านี่เด้อเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งอ่าเนื้อตัวของงัวตัวนี้ครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของราคาเบอร์โทรนี่ก็จังว่ากันนะครับพี่น้องครับเบิ่งรายละเอียดชัดๆกันเด้อพี่น้องนี่ นี่นะครับผมจะให้เห็นใกล้ๆเลยนะครับเด้อในเรื่องของเม็ดสีนะครับพี่น้องครับที่แดงเข้มแดงสวยมากๆนะครับ
ครับ
เบื้องไกลๆนี่ก็สีแดงแบบอ่าแดงเม็ดบักขามหมดแล้วครับพี่น้องเอาเอาไม่ใช่พี่น้อง เอาเป็นเม็ดบักบกขัวใช่พี่น้องนี่ นี่เนาะคอยแหมนี่เหลืองงามตะไนครับพี่น้องครับ แดงสวยมากๆอันนี้ลักษณะเด่นอีกจุดนะครับพี่น้องครับ
หัวโลนธรรมชาติ
โล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับนี่
บริเทศเขาครับ
บ่ได้เห็ดเขานะครับนี่แหละเอาให้เบื้องไกลๆชัดๆไปเลยครับพี่น้องครับมีตัวเดียวทนๆครับพี่น้อง คลิปหูขอบหูนะครับพี่น้องครับ ติดโบสดำมาด้วยครับพี่น้องเด้อนี่แหละ ขอขากีบเล็บนะครับพี่น้องครับ ลักษณะของอ่าเบื้องกะโหลกหนาครับพี่น้องมานี่ นี่เงาๆนี่นะครับพี่น้อง อ่า ผมลงลูกเดี๋ยวเบื้องกะโหลกตรงนี้เออเนี่ยนี่โลนธรรมชาติสวยนะครับพี่น้องเด้ออ่าเดี๋ยวจะพาอ่า วนเบื้องด้านนี้นะครับพี่น้องครับด้านท้ายเงาหางนะครับพี่น้อง เอา นี่แหละท้ายบึกๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวความสูงวัดให้ครับ
ส้นสูงก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบได้อยู่ดอกพี่น้องเอาวัดเอาวัดเบื้องก็ได้ครับพี่น้อง นี่รับเม็ดมีอยู่ครับผม อ่านี่นะครับ วัดให้เห็นกันจ้าๆไปเลยครับพี่น้องครับ คิดว่าหนึ่งร้อยสี่สิบได้อยู่ดอกพี่น้องเอา นี่นะครับเด้อ โดยประมาณนะครับพี่น้องครับ อ่านี่นะครับพี่น้องครับ เออ นี่แหละ ส่วนท้ายนี่ครับพี่น้องเออนี่ก็สิร้อยสี่สิบนี่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับผม อ่าเห็นบ่อ่า ท้ายนี่ก็ร้อยสี่สิบนี่เด้อครับพี่น้องโดยประมาณเนาะครับพี่น้องครับ เอา ตัวนี้คุณต้าเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้แสนสองครับ ราคาต่อรองได้ครับ
แสนสองราคาต่อรองได้นะครับบัดนี้การขนส่งนะครับมีค่าใช้จ่ายบ่ครับผมตัวนี้
ขนส่งค่ะได้ถ้าเปิดเขาเปิดขนส่งก็ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีนะครับพี่น้อง
ในระยะหนึ่งร้อยเมตร
ร้อยกิโลตัวครับ
ร้อยกิโลเมตร
เออหนึ่งร้อยเป็นกติส่งห้อยไปได้เกษตรกับบ่หอดตัวนี้
หนึ่งร้อยกิโลเมตรขออภัยครับ
เอาบัดนี้เบิ้งทายยางครับพี่น้องเอาจูงยางวนมาทางพี่ครับพี่น้องบัดนี้เออ เดี๋ยวจะ ให้เบิ้งทายยางน้ำนะครับพี่น้องครับ
มา
เอาเอาบรรยากาศตอนเข้าเลี้ยงนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละ ว่าตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับ
ไม่มีนะครับพี่น้องครับนี่แหละเบื้องบ้านท้ายครับครับพี่น้องเออนี่นะครับพี่น้องครับ เบื้องการยางเนาะ
เชื่องครับ
เชื่องนะครับพี่น้องครับนี่
จับได้บายได้
ผู้ใดอยากจะได้อ่าก็คือ เอาไปอยู่ในโฮมบัดนี้พี่น้องเบื้องในโฮมเบื้องในแดดแล้วก็เบื้องในโฮมครับพี่น้องบัดนี้เบื้องสีตอนอยู่ในโฮมนะครับพี่น้องครับ นี่ คักสำใดบัดนี้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับผม
คุณต้าฟาร์มศูนย์แปดห้าครับ
ครับผม
ศูนย์ศูนย์แปด
ครับ
เจ็ดห้าหกหก
อ่า
อีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้า
ครับผม
หนึ่งแปดศูนย์
ครับ
เก้าห้าหกศูนย์
นี่แหละครับพี่น้องครับเอาพูด
อำเภอเมืองมหาสารคามครับ
อำเภอเมืองมหาสารคามโอ้ลืมบอกพิกัดพี่น้องอันนี้บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับนี่แหละ
บ้านขว เส้นแถววิไลเกษตรมหาสารคามเส้นร้อยเอ็ดสารคามครับ
เราติด อ่าเส้นทางสารคามร้อยเอ็ดนี่เด้อครับพี่น้องครับก็ยุคบ่ไกลจากวิไลเกษตรนะครับก็โทรตามเบอร์เนี่ยใดเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพาดูไอ้หนังเอิกเนาะครับพี่น้องครับอันนี้ นี่ นี่แหละครับเนื้อหนังย่นๆนี่แหละครับพี่น้อง
สีดีครับครับ
สีดีบ่ครับพี่น้องครับนี่ นี่เบื้องด้านข้างด้านนี้ นี่นะครับพี่น้องแล้วก็ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งเป็นงัวที่นิ่งที่เชื่องนะครับพี่น้องครับ อ่านี่เด้อตรงนี้หลายๆคนอาจจะมองเห็นว่าเป็นลำปีอันนี้บ่แม่นนะครับพี่น้องอันนี้เป็นเป็นห้อยไอ้ห้อยไม้น่าจะเป็นไม้ขูดหรือยังขูดบ่ครับพี่น้อง นี่ เออขนเริ่มป่งขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ อ่า นะครับพี่น้องครับคุณต้าฟาเบิร์นก็จะมีงัวลักษณะแบบนี้แหละครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ วัวงามคุณภาพเน้นๆครับพี่น้องครับอันนี้อยู่นี่บ่เด่นปริมาณหลายตัวครับพี่น้องเด่นคุณภาพที่คัดมามีแต่ลักษณะอ่าแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเอาก็จะปิดคลิปเอายางเสยแดดให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนะครับนี่นะครับเด้ออันนี้สีอยู่ในโฮมซื้อด้วยครับพี่น้องครับอันนี้นี่สีเม็ดบักขามครับพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งเม็ดบักบกขัวครับพี่น้องบัดนี้ พวนนะ พวนนะ สีนี่สุดยอดอีหลีครับพี่น้องนี่เบิ่งเงาหางนะครับเด้อเอา นี่ เชื่องพร้อมนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งแผ่นหลักนะครับพี่น้องครับ ดูแผ่นหลังเนาะ อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับเอาใครสนใจอยากจะได้โทรมาตามเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็ฝากติดฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับจากในคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้ที่คุณต้าร์ฟาร์มกับงัวตัวงามๆตัวนี้นะครับพี่น้องครับก็ขอสวัสดีครับ อาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง